ส่วนแฟกต์วันนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี่นะฮะสำหรับบรรยากาศในเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้าง ก็มันเป็นความเคลื่อนไหวต่อเนื่องแหละครับหลังจากที่เมื่อวานมีการโต้กันไปกันมาระหว่างคุณเอกนัฏกับคุณสุชาติจากกรณีที่จุดเริ่มต้นคือมีการเข้าชื่อกันก่อนของ ยี่สิบเอ็ด สสและคุณเอกนัฏก็ออกมาถามกลับเมื่อวานวันนี้คุณสุชาติแกก็ออกมา ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะในการโต้กลับเรื่องนี้ อ่าแล้วไปโต้กลับเรื่องนี้นี่นะฮะซึ่ง คุณสุชาติเนี่ยแกก็ให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณดนัยเมื่อเช้า สองประเด็นใหญ่ๆ นะครับ ประเด็นแรกคือถามว่าทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์คุณเอกนัฏ เพราะว่าคุณเอกนัฏแกท้าบอกคุณสุชาติ รับโทรศัพท์ด้วยอยากเคลียร์กันแบบลูกผู้ชายมาคุยกันหน่อย คุณสุชาติบอกว่าก็จะไปรับได้ยังไง จะไปรับได้ยังไงนะฮะเพราะว่าที่ ไม่รับเนี่ยเพราะมันมีข้อมูลมาบอกว่าก็เรื่องที่คุณเอกนัฏจะโทรมาเนี่ยจะโทรมาคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายแรง มันเป็นเรื่องร้ายแรง ที่บอกว่า ร้ายแรงเนี่ยเพราะมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมาบอกกับตัวเองว่าก็เลขาเอกนัฏเนี่ย เขาจะโทรมาหาเพื่อจะชวนคุณสุชาติเนี่ยร่วมกันขับหัวหน้าพรรคคือคุณพีระพันธุ์เนี่ยออกจากพรรค และตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นหัวหน้าพรรคเอง ซึ่งมันแรงแบบนี้เขารับไม่ได้ นะฮะ ก็มีการถามว่าไอ้ไอ้คำว่าจับมือกันขับหัวหน้าเนี่ยเป็นคำพูดของคุณเอกนัฏหรือใครกันแน่ คุณสุชาติแกบอกว่าไม่อยากพูดและไม่อยากขายเพื่อนแต่ยืนยันว่า แต่ยืนยันว่าตนเนี่ยเป็นคนพูดความจริง และไม่ควรต้องมารื้อฟื้นอะไรเอาประเด็นนี้มาทำตัวเองหรอมันไม่ถูก อันนี้เขายืนยันอย่างนี้นะฮะ เมื่อถามว่าแล้วคุณเอกนัฏเป็นคนพูดเองเนี่ย ยืนยันว่าคุณเอกนัฏเป็นคนพูดเองเข้าชื่อเพื่อปลดหัวหน้าพรรคใช่หรือเปล่า คุณสุชาติบอกว่าเพื่อนตนบอกว่า คุณเอกนัฏโทรมาหาหลายคนในกลุ่ม ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็มาจับมือกันขับหัวหน้าพรรคเถอะซึ่งเมื่อรู้จุดประสงค์อย่างนั้น แล้วจะมาร่วมมือทำไม นะฮะที่โทรมาเพราะต้องการขอเสียงให้ร่วมมือกันขับหัวหน้าพรรคออกซึ่งมันเป็นเรื่องของคนสองคน นะ เนี่ยก็เป็นประเด็น ขณะเดียวกันก็คุณสุชาติแกก็ตั้งคำถามไปถึงกรณีงานที่คุณเอกนัฏทำนั่นแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะคือเหมือนสุดซอยจริงแต่ ไปมีไปตามอีกชุดหนึ่งข้างหลังหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่คุณสุชาติแกตอบ มันก็เลยดูทำให้ว่าบรรยากาศในพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันแลดูเหมือนจะวุ่นวายตั้งแต่เช้า และดูเหมือนจะไม่จบง่าย ก่อนที่สุดท้ายอ่ะย้อนดูกันอีกทีท่านผู้ชมฮะก่อนที่สุดท้าย หลังจากเงียบทั้งวัน เมื่อก่อนเข้ารายการไม่นานครับมีโพสต์จากภาพ มีโพสต์นะครับแล้วก็เป็นภาพที่ หัวหน้าพรรคเลขาพรรคโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติเขาถ่ายคู่กันสามคนนะ แต่คนโพสต์คือคุณเอกนัฏ พร้อมพันธุ์เป็นเลขาพรรคและดูเนื้อหาใจความฮะ เนี่ยเขาบอกว่า ยืนยันได้นี่ดีลใหม่แต่ไม่รับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นของหัวหน้าเบอร์เกอร์ของเลขารวมไทยสร้างชาติไปต่อหัวหน้าชื่อพีระพันธุ์เลขาชื่อเอกนัฏโฆษกชื่ออัครเดชเหมือนเดิมครับ นี่ฮะก็เท่ากับว่า เงียบๆแต่มาทีเดียว จบเลย ยืนยันเลยว่ารวมไทยสร้างชาติไปต่อ ส่วนเบื้องลึกเบื้องหลังว่าทำไมไปต่ออธิบายไปแล้วเล่าไปแล้วใน Inside Politics ใครยังไม่ได้ฟังไปย้อนฟังได้ แต่นี่คือปลายทางของเรื่องนี้ ขณะเดียวกันอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่เพิ่งมาเหมือนกันท่านผู้ชมฮะอันนี้สดสดร้อนๆเลยน่าสนใจทีเดียว เป็นความ ในใจหรือเปล่าจะเรียกว่าอย่างไรได้เป็นความในใจของคุณธนกร วังบุญคงชนะฮะ ซึ่ง คุณธนกรถ้าตามข่าวที่ปรากฏออกมานี่นะฮะเขาอยู่ใน ยี่สิบเอ็ด รายชื่อ ที่ไปเข้าชื่อกันด้วย นะฮะในการขอให้มีการเปลี่ยนรัฐมนตรีของพรรค นี่ฮะและหลังจากที่คลื่นลมมันสงบหลังจากที่คุณเอกนัฏ แกออกมาโพสต์แล้วว่าเดินต่อเนี่ยนะฮะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนี่ย ก็แทบจะเป็นเวลาเดียวกันเลยกับที่คุณธนกร ก็โพสต์ใน Facebook เหมือนกัน ลักษณะเหมือนระบายความในใจ และรูปที่แกใช้ นะฮะ เข้าใจว่าเป็นรูปที่เนี่ย ถ่ายกับพลเอกประยุทธ์ด้วยตอนที่แกเคยไปเยี่ยม เอาไปดูข้อความหน่อยคุณธนกรเนี่ยแกโพสต์ Facebook นะฮะซึ่งปัจจุบันคุณธนกรเนี่ยสถานะคือเป็นสสพรรคด้วย แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรค คุณธนกรเนี่ยแกโพสต์บอกว่าตลอดเส้นทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ยึดมั่นในจุดยืนที่ชัดเจน คือการทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนโดยยึดหลักชาติศาสตร์กษัตริย์และความซื่อสัตย์ต่อบ้านเมือง และบอกผมเนี่ยมีโอกาสร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์ ท่านคือผู้นำที่ผมเคารพนับถือเสมอมา เป็นแบบอย่างของความเสียสละความอดทนและการวางตัวเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และสำหรับผมคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์คือลุงตู่ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนผมก็ยังยึดมั่นแบบนี้ พรรครวมไทยสร้างชาติคือพรรคที่ลุงตู่ตั้งใจช่วยสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นพรรคการเมืองที่มีคุณภาพในระบบการเมืองไทย ผมจึงก้าวเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยศรัทธาในตัวท่าน นี่ มาอยู่ที่นี่ด้วยศรัทธาในตัวท่านนะฮะร่วมสร้างบ้านมาด้วยกัน แต่เมื่อวันหนึ่งท่านไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว และบ้านหลังนี้เปลี่ยนเจ้าของ ผมเองในฐานะผู้ที่มาทำงานการเมืองอย่างสุจริตกลับกลายเป็นเพียงผู้อาศัย ที่ไม่รู้สึกอบอุ่น ไม่สามารถทำหน้าที่เพื่อประชาชนได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิม จึงต้องตัดสินใจเดินตามเส้นทางของตัวเอง ในช่วงสองปีที่อยู่บ้านหลังนี้ผมไม่เคยขัดแย้งกับใครเลยทำงานสสอย่างเต็มที่ทุกสถานการณ์ทั้งอภิปรายนะฮะพบปะพี่น้องประชาชนสื่อสารในพรรค ผมอยากเรียนว่าการตัดสินใจของผมครั้งนี้ ลุงตู่เข้าใจดี เพราะท่านรู้ว่าผมไม่เคยเปลี่ยนหัวใจในการทำงานการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนและไม่เคยหันหลัง ให้กับอุดมการณ์ที่ท่านยึดถือมา และบอกว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผมทราบดีว่ามีความไม่สบายใจจากบางข่าวที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภายในของพรรค รวมถึงชื่อของผมที่พูดที่ถูกพูดถึงในฐานะผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผมอยากใช้พื้นที่นี้เรียนตรงๆกับพี่น้องประชาชนว่าผมไม่เคยทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ทุกการตัดสินใจของผมในเวที การเมือง ยึดเพียงสิ่งเดียวคือการประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติ ผมเข้าใจและเคารพความรู้สึกของพี่น้องที่รักและศรัทธาในลุงตู่เพราะผมเองก็ยืนอยู่ตรงจุดนั้นเหมือนกันภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับท่าน และผมยังศรัทธาในจริยธรรมทางการเมืองที่ท่านยึดถือจนถึงวันนี้ หากสิ่งใดที่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังผมขอน้อมรับและขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ศรัทธาที่ทุกท่านมอบให้ต้องสูญเปล่า ใครที่รู้จักผมดีจะรู้ว่าผมเป็นคนแบบไหนไม่เคยเปลี่ยนหัวใจในการทำงาน และสุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะชัดเจนในสายตาประชาชนว่าอะไรคือความจริง และใคร ยืนหยัดอยู่บนความจริง โอ้โหนี่ฮะสะเทือนเลือนลั่นนะสำหรับผมนะ คนที่ดูข่าวการเมืองคนที่ตามข่าวการเมืองเห็นโพสต์คุณธนกรครั้งนี้ คิดแบบเร็วๆนี่ก็เพิ่งเห็นเพิ่งอ่านพร้อมกับเนี่ย ที่อ่านให้ท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี่แหละคิดแบบเร็วๆเลยนะฮะ จากสิ่งที่คุณธนากรโพสต์ คุณที่คุณธนกรโพสต์เนี่ยอย่างแรกที่สุดนี่คือการส่งสัญญาณแล้วว่า จะไม่ไปต่อกับพรรครวมไทยสร้างชาติแน่ๆสอง นะฮะ เป็นการยืนยันบอกว่าเนี่ยลุงตู่เข้าใจดี เข้าใจดีแสดงว่าต้องเข้าใจกับการตัดสินใจหรือเปลี่ยนแปลงของเขาครั้งนี้ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับประการที่หนึ่งว่าดูแล้วว่าทิศทางคือ น่าจะแนวโน้มคือน่าจะออกจากรวมไทยสร้างชาติหลังจากนี้หรือมีการเปลี่ยนแปลงกันทางการเมืองด้วยประการใดประการหนึ่ง สาม ก็เป็นประโยคที่คุณธนกรเองก็โพสต์ นะครับบอกว่าเนี่ยเข้าใจว่ามีความ ไม่สบายใจกับข่าวที่ออกมาในพรรครวมไทยสร้างชาติแต่อยากใช้พื้นที่นี้บอกพี่น้องประชาชนว่าผมไม่เคยทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว นี่คิดได้หรือเปล่าครับว่า คุณธนกรเองก็ยอมรับไกลๆว่าไอ้ข่าวที่ออกมาไอ้ปฏิบัติการที่ออกมาเนี่ยมันเป็นความจริง แต่มันเป็นความจริงตรงที่เขาบอกว่าเขาไม่ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแต่เขาเขาทำเพื่อยึดถือผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติ ก่อนจะตอกย้ำด้วยว่า เขาเข้ามาเพราะตัวลุงตู่นะ แต่วันนี้ลุงตู่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาเหมือนเป็นแค่ผู้อาศัยอยู่ไปก็รู้สึกไม่อบอุ่น ก็เลยต้องตัดสินใจบางอย่าง และเรียนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ลุงตู่เข้าใจดี นี่ฮะโพสต์เดียวผมว่ามันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างมาก มันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างมากจริงๆเมื่อสักครู่ถ้าหลายท่านได้ฟังเมื่อสักครู่ในบทวิเคราะห์ของผมใน Insight Politics นี่นะ มันมีอยู่สองเรื่องที่ผมได้วิเคราะห์ไปคือหนึ่ง บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จบลงได้ด้วย ผู้มากบารมีหรือผู้นำจิตวิญญาณ สองก็คือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ กลุ่มสสบางส่วนในยี่สิบเอ็ดสสเขาได้รับสัญญาณอะไรบางอย่าง ได้รับสัญญาณอะไรบางอย่าง ว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วกับเหตุการณ์ครั้งนี้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในยี่สิบเอ็ดสสมันก็มีชื่อคุณธนกรอยู่ในรายชื่อตรงนั้นด้วย ลองคิดและวิเคราะห์กันดูต่อครับแต่นี่คือเป็นสัญญาณที่น่าสนใจจากคุณธนกรครับว่าสถานการณ์ภายในรวมไทยสร้างชาติด้านหนึ่งมันจบแต่อีกด้านหนึ่งมันกำลังจะก้าวไปสู่อีกจุดต่อไปซึ่งเรากำลังจะได้เห็นเรื่อยๆหลังจากนี้นี่นะฮะสำหรับสถานการณ์ในรวมไทยสร้างชาติก่อนที่จะคุยกับอาจารย์โอฬารเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ ผมจบลงด้วยที่ความเคลื่อนไหวของทางฝั่งคุณธนกรที่ส่งสัญญาณแปลกๆเหมือนกันส่งสัญญาณอะไรบางอย่างราวกับว่า เหมือนจะไม่ได้อยู่กับพรรคอีกต่อไปแล้วนี่นะฮะ ก็จริงๆมันมีความเคลื่อนไหวอีกส่วนหนึ่งก็คือความเคลื่อนไหวจากฝั่งของคุณเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ฮะ รัฐมนตรีอุตสาหกรรมแล้วก็เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ เมื่อช่วงเย็นๆนี่แหละฮะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับที่ข่าวมันออกมาพอดี คุณเอกนัฏ นะฮะให้สัมภาษณ์กรณีที่คุณสุชาติระบุว่าคุณเอกนัฏนี่แหละเป็นคนมาขอให้มาร่วมมือกันเพื่อล้มคุณพีระพันธุ์เพื่อขึ้นแท่นเป็นหัวหน้านี่นะฮะ คุณเอกนัฏบอกโห นี่หายไปวันหนึ่งเนี่ยเพื่อคิดแล้วตอบแบบนี้เหรอ ใครเชื่อกัน ตนเคยโทรไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนมีภาพกินข้าวโผล่ออกมาเหมือนคุยกันจะย้ายพรรค ก็พยายามต่อสายว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาไม่รับสาย เขาจะรู้ได้ไงว่าผมจะพูดว่าอย่างไรในเมื่อเขาไม่รับสายพูดอย่างนี้ใครๆก็พูดได้แต่ดูสภาพความเป็นจริงด้วยเพราะกระบวนการที่เขาทำอยู่คือจะล้มหัวหน้าแต่ผมสู้เพื่อปกป้องหัวหน้าและก็พรรค ขณะเดียวกันคุณเอกนัฏกล่าวว่า ใจตนเนี่ยจะโทรไปบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรบาดหมางใจอยากให้คิดถึงวันดีๆที่ทำพรรคกันมาการเมืองอยู่กันอีกนานเป็นอาชีพอย่าทำร้ายเพื่อนอย่าทำร้ายพรรคก็จะบอกแค่นี้ ว่าถ้ายังปรารถนาดีต่อพรรคก็น่าจะคุยกันได้ แต่เมื่อเขาไม่รับสายก็ทำใจแล้วนะฮะแต่ก็คุยกับเพื่อนๆเขาเหมือนกันแต่ที่ว่าไปปลดหัวหน้านี่ไม่จริง ไม่รู้พูดเอาใจนายสุชาติหรือไม่แต่ไม่จริง นะฮะและคุณเอกนัฏบอกว่ายืนยันว่าไม่มีคำพูดว่าจะล้มหัวหน้าพรรค บอกว่ายินดีจะรับฟังปัญหาแต่เพื่อนเขานี่แหละมาชวนเอง บอกว่าเลขาขิงพูดจารู้เรื่อง ให้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเองนะฮะและพี่เฮงจะมาเป็นเลขาพรรคเคยมาชวนผมแบบนี้ แต่ผมปฏิเสธไป นะฮะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่จะทำให้หัวหน้ากับเลขาแตกแยกกัน นะนี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์จาก คุณเอกนัฏบอกโหไม่ได้จะมีความคิดอย่างนั้นเลยนะฮะไม่ได้จะเป็นหัวนงหัวหน้าอะไรด้วยเลย นะฮะแล้วก็ไม่ได้เคยเคยมีความคิดอย่างนั้นด้วยนี่นะฮะ ซึ่งสุดท้ายมันก็กลายมาเป็นภาพที่ปรากฏไปเมื่อเห็นตอนเย็นว่าคุณเอกนัฏก็นั่งคู่กับคุณพีระพันธุ์ แล้วก็ยืนยันว่าที่จะเดินหน้าไปต่อกันแบบนี้นี่นะฮะท่านผู้ชมจริงๆวันนี้อยากจะชวนทั้งสองฝ่ายมาสนทนาพาทีกันเหมือนกันว่าแต่ละฝ่ายมีจุดยืนมีความเห็นอย่างไรนะครับก็ติดต่อกันทั้งวันนะทางฝั่งคุณสุชาติเราก็ติดต่อนะครับแต่คุณสุชาติบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้อยากให้สัมภาษณ์อะไรอยากฟังคุณเอกนัฏก่อน นะฮะก็จะได้พูดจากันต่อว่าจะอย่างไรกันต่อ แต่ขณะเดียวกันวันนี้ติดต่อไปทางคุณเอกนัฏนะครับในเวลาเนี่ยคุณเอกนัฏก็ก็ จริงๆไม่ได้อยากจะปฏิเสธแต่มีภารกิจจริงๆบอกช่วงเย็นนี้มีภารกิจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้ตกปากรับคำที่จะมาพูดคุยกันวันนี้ก็ด้วยความเข้าใจนะแต่ก็ให้เห็นว่าเราก็มีความพยายามจะติดต่อไปพูดคุยกับทั้งสองฝั่งเหมือนกันเพื่อที่อยากจะ ฟังจากปากจริงๆก่อนที่สุดท้ายก็จะเป็นข่าวออกมาแบบนี้นะครับว่าคุณเอกนัฏเองก็ ถ่ายภาพออกมาและคู่กับกับคุณพีระพันธุ์ซึ่งก็น่าสนใจว่าเมื่อออกมาแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่าทีคุณสุชาติ จะปรากฏอย่างไรจะมีการให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมหรือไม่หลังจากที่ดูเหมือนท่าทีคลื่นลมจะสงบแบบนี้แล้วนะฮะ ทีนี้นิดเดียวติดไว้สำหรับ ที่มันเกี่ยวข้อง อาจจะโยงโยงกับเหตุการณ์ในรวมไทยสร้างชาติคือมันมีรายงานข่าวไง ที่เป็นปรากฏการณ์กระแสข่าวเกิดขึ้นว่าอยู่ๆก็มีข่าวบอกปลัดคนหนึ่งจะลาออกไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในโควต้าของพรรคโอกาสใหม่นี่นะฮะ ทีนี้วันนี้ล่าสุดคุณอันทิชาญคูหาเรืองรองนะฮะซึ่ง เป็นโฆษกของพรรคโอกาสใหม่เนี่ยนะฮะ ให้สัมภาษณ์กรณีที่คุณวิทยาแก้วพลาไดรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้สัมภาษณ์พาดพิงถึงพรรคโอกาสใหม่ว่าเป็นพรรคที่มีกลุ่มทุนพลังงาน อยู่เบื้องหลัง โดยโยงใยไปถึงความขัดแย้งในแวดวงการเมืองพลังงานระหว่างกลุ่มทุนกับรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานว่าพรรคโอกาสใหม่เนี่ยไม่ได้เกิดจากกลุ่มทุนนะฮะ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของใครกลุ่มใดแต่เกิดจากการรวมตัวของบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ด้านการเมืองการปกครองและบริหารราชการแผ่นดินยืนยันว่าพรรคมีอุดมการณ์ชัดเจนทำงานเพื่อประชาชนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ และเข้าใจสภาพภูมิศาสตร์และบริบทเฉพาะของแต่ละภูมิภาคสามารถโยงปัญหาของแต่ละพื้นที่ได้ ไปสู่การนำไปสร้างนโยบายแล้วก็แก้ไขปัญหาเขาก็ยืนยันสำหรับโอกาสใหม่ว่าเขาไม่ได้มีกลุ่มทุนเป็นเบื้องหลังแต่อย่างใดนี่คนนี้คือคุณอันทิชาญที่เขายืนยันแบบนี้เนี่ยนะฮะอ่ะก็รายงานข่าวให้ ทุกทางจะได้ประเมินกันรอบด้านนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วน พรุ่งนี้นะครับคงต้องติดตามกันนะเรื่องของกรณีแพทยสภา นะครับพรุ่งนี้เขาจะมีการประชุมกัน นะแล้วก็จะมีการลงมติกันครั้งสุดท้าย กรณีคดีชั้นสิบสี่นี้นะฮะก็น่าจับตา แต่อยู่ๆวันนี้ก็ ก็มีการแฉในลักษณะเหมือนกันว่าตอนนี้มีลักษณะ เสนอรถยนต์หรูอะไรกันอย่างนี้นะฮะเพื่อที่จะหวังมีการกลับมติ กันสำหรับการประชุมนี้นะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็บอกไว้หน่อยเป็นทางฝั่งคุณสมชายแสวงการอดีตสวเป็นคนเปิดเผยออกมาแต่เอาละพรุ่งนี้ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่เรื่องนี้นะฮะก็รอติดตามกันรวมถึงสถานการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยเช่นเดียวกันว่าปรากฏเกิดขึ้นอย่างไรนี่นะฮะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube matichon tv กันด้วยนะครับ